อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทุกๆคนมองข้ามก็คือสิ่งปฏิกูลหรืออุจจาระที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละฮะ เรามีงบประมาณในการจัดการสิ่งปฏิกูลหรืออุจจาระนี่น้อยมากนะครับปี 2569 เนี่ยเราขอซื้อรถในการเก็บขนสิ่งปฏิกูลแค่ 3 คันนะฮะ ย้ำอีกทีนะครับ 3 คันนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งปฏิกูลที่เกิดขึ้น 2.7 ล้านลูกบาศก์เมตรทั่วประเทศ ไม่ต้องคุยถึงเรื่องงบประมาณในการสร้างระบบในการบำบัดหรือว่ากำจัดสิ่งปฏิกูลนะครับเพราะไม่มีใครขอมาเลยนะครับตอนนี้เขาทำยังไงนะฮะก็เททิ้งกันครับทิ้งดินรกร้างรดน้ำต้นไม้หรือที่เลวร้ายก็คือเทลงแหล่งน้ำซึ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรค โครงการต่างๆนะฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ยถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นเครื่องประจานความล้มเหลวของการจัดการงบประมาณของเรา ดังนั้นนะครับการจัดสรรงบประมาณอันจำกัดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนแนวคิดรูปแบบวิธีหน่อยตอนนี้เหมือนกับจากล่างขึ้นบน เราควรต้องทำระบบแบบไฮบริดนะครับเพิ่มบนลงล่างขึ้นมาด้วยไปพร้อมๆกันคำว่าบนนี่นะครับก็หมายถึงว่ารัฐบาลต้องมีนโยบายมีเป้าหมายชัดเจนและมาก่อนหลังจากนั้นเราถึงค่อยกระจายลงมาสู่ล่างให้ท้องถิ่น ตามลำดับความสำคัญ หลายโครงการที่เทคโนโลยีต่างๆไม่เป็นที่ยอมรับ ท่านต้องกล้าตัดและประกาศไปเลยนะครับว่าโครงการใดที่ไม่เอาไม่ให้ไปต่อและก็ต้องพอแค่นี้ขอบคุณครับ